ครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแทรกรูปภาพและแปลงไฟล์เป็น pdf นะครับในโปรแกรม Microsoft PowerPoint สำหรับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และ iPad อะไรพวกนี้นะครับ ก็สำหรับขั้นตอนจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะกดเข้าไปที่หน้าแทรกนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปที่รูป ซึ่งมันจะมีภาพถ่ายกล้องถ่ายรูป รูปในคลัง รูปภาพออนไลน์ ไอคอน และโมเดล สามดี ในสต็อกนะครับผม ก็สำหรับตัวเลือกที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นรูปในคลังนะ เพราะว่ารูปภาพในคลังเนี่ยครับมันจะมีภาพประกอบสำหรับในการใช้สไลด์ในการ present นะครับผม รูปที่ผมตัวอย่างที่ผมในการนำมานะครับ ผมก็จะใช้เป็นรูปดอกไม้นะครับผม ก็เราก็กดติ๊กไปเลยนะครับ แล้วก็กดแทรกนะครับผม สำหรับสี่มุมที่เราเห็นนะครับ ที่เป็นตัวเล็กๆที่ตามที่ผมชี้เนาะก็จะเอาไว้สำหรับปรับความกว้างและความยาว ปรับขนาดของรูปนะครับ เราก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยเลยนะครับ ว่าเราต้องการให้มันอยู่ประมาณไหนของในสไลด์ ต้องการให้มันเล็กหรือใหญ่นะครับผม ก็ปรับไปเลยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะมา สอน วิธีการ แปลงไฟล์เป็น pdf นะครับ การแปลงไฟล์เป็น pdf นะครับ ก็จะตามที่ผมชี้นะครับ ก็จะมี สาม จุดมุมบนนะครับผม แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าส่งออกนะครับผม พอเรากดที่ส่งออกนะครับ มันก็จะมีคำว่า pdf นะครับ ดอกจัน pdf เนี่ยนะครับผม ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเลือกโฟลเดอร์ในการที่จะเซฟงาน นำเสนอ PowerPoint ของเราลงไปในโฟลเดอร์นะครับ ก็สำหรับที่ผมเลือกนะครับ ก็จะเป็นแอปไฟล์เนาะแอปไฟล์แบบ ที่เก็บข้อมูลนะครับ ต่างๆของงานเนี่ยเนาะ ผมก็จะกดเข้าไปที่ iCloud Drive แล้วก็ย้ายนะครับผม แล้วเราก็รอสักครู่ในการ เซฟไฟล์งานนะครับ ก็สำหรับวิธีการข้างต้นนะครับ ที่กล่าวมาก็จะเป็นวิธีการที่แบบง่าย ๆเลยนะครับ แบบไม่ได้ยากเลยครับ ก็สามารถใช้ตามนี้ พอเราเซฟเสร็จใช่ไหมครับ พอเซฟงานเสร็จเราก็กดเข้าไปดูที่ไฟล์แล้วนะครับ ว่ามันจะมีขึ้นหรือเปล่านะครับ ผมก็จะกดเข้าไปในแอปไฟล์ของผมนะครับ อ่า มันก็จะมีขึ้นตรงนี้ว่างานนำเสนอนะครับผม ซึ่งจะเป็นงานที่ผมทำไว้เมื่อกี้เลยนะครับ วิธีการแทรกรูปและแปลงไฟล์เป็น pdf ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ